กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับวันนี้มาอยู่กับผมแม็กบาร์รูมทีวีหรือแม็กห้องน้ำทีวีนะครับวันนี้เนี่ยผมจะมาจัด9อันดับเกมมือถือแนว MMORPG น่าโหลดมาเล่นครับวันนี้เนี่ยจะมีเกมอะไรบ้างนั้นเชิญไปรับชมได้เลยนะจ๊ะเกมที่ 9 เกมนี้มีชื่อว่า Net Kiem นายเทียมครับมันเป็นภาษาเวียดนามคุณผู้ชมถ้าผมอ่านผิดยังไงก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับเกมนี้เนี่ยเป็นเกมมือถือออนไลน์แนว MMORPG ครับที่จะพูดถึงเรื่องราวของดาบเล่มหนึ่งครับหากผู้ใดได้ครอบครองเนี่ยจะมีพลังอำนาจมากที่สุดในโลกสวรรค์ทั้ง9นะครับได้ยินคุณสมบัติของดาบนี้เนี่ยต่างอยากได้มาครอบครองเป็นของตนเองครับเลยทำสงครามกันเพื่อแย่งชิงดาบยาวนานทั้งกลางวันและกลางคืนครับซึ่งภายในเกมนี้นะครับจะมีทั้งหมด4ฤดูด้วยกันนะครับมีทั้งฤดูใบไม้ผลิฤดูร้อนฤดูใบไม้ร่วงและฤดูหนาวครับมีระบบแต่งงานและก็ระบบอื่นๆของเกม MMORPG ทั่วไปครับไม่ว่าจะเป็นลงดันหาของอัพ status อะไรพวกนี้นะครับหากคุณผู้ชมไม่ได้สนใจเกมนี้แล้วก็เชิญไปดาวน์โหลดเกมนี้แบบฟรีๆได้ที่ Google Play ได้เลยนะจ๊ะ
有事快说吧。
你打断了我的思考。
走吗？
เกมที่ 8 เกมนี้มีชื่อว่า Soul Land 2 ครับเกมนี้เป็นเกมมือถือออนไลน์แนว MMORPG ภายในเกมนี้นะครับคุณผู้ชมเนี่ยจะได้รับบทเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านจิตวิญญาณครับที่ต้องปลุกวิญญาณในตัวเพื่อออกมาต่อสู้กับเหล่า monster ต่างๆและแน่นอนครับคุณผู้ชมเนี่ยสามารถจัด skill ให้กับวิญญาณของเราและสามารถจัดเซตใส่ item ที่เหมาะสมกับเราได้นั่นเองนะครับส่วนอื่นๆก็เหมือนเกม MMO ทั่วไปนะครับมีการอัปเกรดเลเวลอัพของลงดัน blah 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 ครับหากคุณผู้ชมไม่ได้สนใจเกมนี้แล้วก็เชิญไปดาวน์โหลดเกมนี้แบบฟรีๆได้ที่แท็บได้เลยนะจ๊ะเกมที่ 7 เกมนี้มีชื่อว่า Grand Saga ครับเกมนี้เป็นเกมมือถือออนไลน์แนว MMORPG ขับเคลื่อนด้วยกราฟิก Unreal Engine 4 ครับที่มีระบบการเล่นเนี่ยให้คุณผู้ชมนะครับได้จัดปาร์ตี้ทั้งหมด3ตัวละครและสามารถสลับควบคุมนะครับ1ใน3ตัวละครที่คุณผู้ชมจัดในปาร์ตี้นั่นเองนะครับระบบเด่นของเกมนี้ก็คือ Grand Weapon ครับที่คุณผู้ชมเนี่ยสามารถเปลี่ยนร่างได้ ระบบ Grand Weapon นะครับก็คือระบบที่เป็นเหมือนระบบ skill อะครับคุณผู้ชม ซึ่งตัวละครแต่ละตัวเนี่ยถ้าเป็นตัวละครที่ซ้ำกันใช่ไหมแล้วเราได้ Grand Weapon เนี่ยคนละแกนครับ skill เนี่ยก็จะไม่เหมือนกันอะไรประมาณนี้นะครับทำให้ตัวเกมนั้นเนี่ยนะครับมีความหลากหลายมากยิ่งขึ้นครับและตัวเกมนั้นยังสามารถเล่น cross platform นะครับได้ทั้งบนมือถือและ PC อีกด้วยนะครับส่วนเรื่องภาพนั้นหายห่วงนะครับสวยบาดใจแน่นอนครับหากคุณผู้ชมไม่ได้สนใจเกมนี้แล้วก็เชิญไปดาวน์โหลดเกมนี้แบบฟรีๆได้ที่แท็บได้เลยนะจ๊ะ
奇瑞。
เกมที่ 6 ครับ เกมนี้มีชื่อว่า The Legend of Qin ครับ เกมนี้เป็นเกมมือถือออนไลน์แนว MMORPG ที่ทำมาจากซีรีส์ตำนานรักราชวงศ์ชิงครับ เพลงเนี่ยมาเต็มเลยคุณผู้ชม การปรับแต่งหน้าตัวละครก็ใช่ย่อยนะครับ ภายในเกมนี้นะครับหนึ่งอาชีพเนี่ยจะมี2สาย skill ให้เลือกใช้ครับ และภายในตัวเกมนั้นยังมีแต่ภาษาจีนเท่านั้นนะครับ หากคุณผู้ชมไม่ได้สนใจเกมนี้แล้วก็เชิญไปดาวน์โหลดเกมนี้แบบฟรีๆได้ที่แท็บได้เลยนะจ๊ะ เกมที่ 5 เกมนี้มีชื่อว่า Grand Fantasia Reborn ครับ เกมนี้เป็นเกมมือถือออนไลน์แนว MMORPG ที่ภายในเกมนี้คุณผู้ชมจะได้เดินทางไปทั่วโลกนะครับ ในฐานะผู้ส่งสารของเอลฟ์รวบรวมทูตเอลฟ์ที่ทรงพลังที่สุดในโลก และเข้าร่วมแกนนำเหล่าเอลฟ์ต่อสู้กับการรุกรานของอาณาจักรจางดาวครับ โดยส่วนตัวผมชอบระบบการต่อสู้ของเกมนี้มากนะครับ คือเวลาโจมตีเนี่ย คือมันโดนจริงๆเว้ย คือแบบโจมตีติดคีใช่ไหมมันก็จะมีตัวเลขคีที่แบบแสดงให้เห็นเด่นชัดครับทำให้เรานะครับมีอารมณ์ร่วมในการเล่นมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ ซึ่งเกมนี้เนี่ยก็จะขายความแอ๊บแบ๊วเข้าไปด้วยนะครับ หากคุณผู้ชมท่านใดสนใจเกมนี้แล้วก็เชิญมาดาวน์โหลดเกมนี้แบบฟรีๆได้ที่แท็บได้เลยนะจ๊ะ เกมที่ 4 เกมนี้มีชื่อว่า DK Mobile ครับ เกมนี้เป็นเกมมือถือออนไลน์แนว MMORPG ที่พัฒนามาจาก IP เกมออนไลน์ชื่อดังอย่าง DK Online ครับ ตัวเกมนี้มาพร้อมคอนเทนต์ MMORPG แบบจัดเต็ม ไม่ว่าจะเป็นร้านซื้อขายรวมนะครับ โคโลเซียม ที่ให้คุณผู้ชมนะครับได้เปิดการต่อสู้ระหว่างกัน ได้แบบไม่จำกัดเซิร์ฟเวอร์ครับ ระบบคุกที่กักตัวผู้เล่นตามระดับความผิด ระบบ PVP ระบบ Guild War และระบบอื่นๆอีกมากมายนะครับ หากคุณผู้ชมท่านใดสนใจเกมนี้แล้วก็เชิญไปดาวน์โหลดเกมนี้แบบฟรีๆได้ที่ Google Play ได้เลยนะจ๊ะ เกมที่ 3 เกมนี้มีชื่อว่า Rainbow Story ครับ เกมนี้เป็นเกมมือถือออนไลน์แนว MMO Side Scrolling ในรูปแบบภาพ 2D ครับ ภายในเกมนั้นคุณผู้ชมสามารถขึ้นและลงตามฉากได้นะครับ ตัวเกมนี้เนี่ยจะแบ่งออกเป็นโซนพื้นที่เมือง พื้นที่เก็บเลเวลครับ แล้วก็เล่นตาม quest ไปเรื่อยๆ คุณผู้ชมนะครับสามารถเจอกับคนเล่นคนอื่นได้นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยคุณผู้ชมสามารถตั้งตี้เล่นกับเพื่อนๆได้นั่นเองนะครับ และที่สำคัญนะครับตัวเกมนั้นรองรับระบบภาษาไทยอีกด้วยนะครับ หากคุณผู้ชมท่านใดสนใจเกมนี้แล้วก็เชิญไปดาวน์โหลดเกมนี้แบบฟรีๆได้ที่ App Store และ Google Play ได้เลยนะจ๊ะ
Sink into despair before the strength of the Legion.
เกมที่ 2 เกมนี้มีชื่อว่า Forsaken World God and Demon ครับ เกมนี้เป็นเกมมือถือออนไลน์แนว MMORPG แบบ Open World ครับ ภายในเกมนั้นจะกล่าวถึงโลก ที่โดนพายุแห่งความวุ่นวายกำลังครอบงำ อำนาจมืดกำลังเริ่มรุกรานดินแดน ผู้คนบางส่วนยอมรับพลังแห่งความมืด และกลายเป็นพวกเดียวกับพวกมัน เหล่าเทพจึงได้ลงมายังโลกและมอบพลัง เพื่อให้ผู้กล้าอย่างเราได้ชี้ชะตาโลกนะครับ ภายในตัวเกมนั้นนะครับสามารถหมุนได้ 360 องศานะครับ คือแบบหมุนรอบตัวเลยนะครับคุณผู้ชม ส่วนเรื่องภาพของเกมนี้นะครับก็ทำออกมาได้ค่อนข้างสวยนะครับ มีเสียงพากย์เป็นภาษาไทยอีกด้วยนะครับ หากคุณผู้ชมไม่ได้สนใจเกมนี้แล้วก็เชิญไปดาวน์โหลดเกมนี้แบบฟรีๆได้ที่ App Store และ Google Play ได้เลยนะจ๊ะ
One of the reasons I've been waiting for you here is to guide you.
เกมที่ 1 เกมนี้มีชื่อว่า Aurora 7 ครับ เกมนี้เป็นเกมมือถือออนไลน์แนวแอคชั่น MMORPG ที่ภายในเกมนั้นจะดำเนินเรื่องราวเกี่ยวกับ Aurora หรือว่าเจ้าหญิงนิทราครับผจญภัยไปยังดินแดนต่างๆ พบเจอกับตัวละครนิทานชื่อดังหลากหลายเรื่อง ไม่ว่าจะเป็นหนูน้อยหมวกแดงกับหมาป่า สาวน้อยขายไม้ขีดไฟ เบลจากโฉมงามกับเจ้าชายอสูร และอื่นๆอีกมากมายครับ ซึ่งแต่ละตัวละครนั้นก็จะแปลมาเป็นเวอร์ชั่นของแอนิเมชันญี่ปุ่นครับ ที่มีกราฟิกสีสันสดใส ออกแนว service นิดๆนะครับ ภายในเกมนั้นเราสามารถเลือกฮีโร่หรือตัวละครเข้าทีมได้สูงสุด 3 ตัวละครด้วยกันนะครับ จากนั้นเนี่ยจะเป็นการควบคุมทีละ1ตัวละคร โดยกดสลับระหว่างตัวละครได้ตลอดเวลาครับ หากคุณผู้ชมไม่ได้สนใจเกมนี้แล้วก็เชิญมาดาวน์โหลดเกมนี้แบบฟรีๆได้ที่ App Store และ Google Play ได้เลยนะจ๊ะ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับ 9 อันดับเกมมือถือแนว MMORPG น่าโหลดมาเล่นนี้นะครับ หวังว่าคุณผู้ชมเนี่ยจะชอบคลิปนี้ไม่มากก็น้อยนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมและเป็นกำลังใจในการพัฒนาช่องนั่นเองนะครับ หากคลิปนี้เนี่ยผมผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อน